Round Swap Augment ไวขึ้น ไอ้นี่อะไรอะไอโอเนียเส้นทางแห่งคมดาบเพื่อแอดมินแอดบอทให้กิฟต์ต้องพิมพ์ขอก่อนนะ อยากได้กิฟต์ต้องพิมพ์ขอก่อนนะครับรอลิสว่ะอ๋อแต่ถ้าผมได้วายผมเปิดได้เลยปะไม่ได้แฮะ คือถ้า ผมจะพูดว่าอะไรวะ ถ้าผมได้ Y ผมจะลง Piltover 3แล้วก็ไป Piltover 4ได้เลย Piltover Reroll หรือเคยลองมาหลายทีแล้วนะไม่เห็นรอดสักทีไอเทมมีแค่2ชิ้นนะ ปลดล็อกอะไรไม่ได้
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำ 100% ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ไวโกรเอ้ยฟอร์ดเวก้าปะ ใช่อยากเล่นเวก้าวะ คือหยิบ Pandora item มาเพื่อฟอร์ดเวก้า หรือไม่ก็หยิบอันนี้ได้ล็อตอีกหนึ่งอันเท่ากับเราก็จะได้แต่ว่าขวานี่มันง่ายกว่า Birthday Reunion เอ๊ะ Reunion ฟอร์ดเวก้าไป ก้าไป ว่าเด่นถูกๆคือมันสิ่งเฉาใช่ไหม ก็ รอเป็นล็อตล้วนเลย เวก้ามันมีเงื่อนไขในการปลดล็อกปะ อ๋อเวล7ต่อให้ได้2ล็อตไวก็ต้องรอเวล7ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมลง2ตัวนี้แปะไซออน2ชิ้นเราก็จะได้เลอบังมาเล่นก่อน อย่างนี้แล้วกัน10 บาทแบบนี้แล้วกันเวโก้2ดาวมันถือของเวก้าได้มันเป็นตัวเวทเหมือนกัน2ตัว กว่าจะ2หมวกเวล7เวล8แล้วปะใช่เอนเทียนสตาดีเลดเกมคุมไอเทม quest อะไรอะอ๋อเลือก quest อยู่ red buff ทำอะไรวะเนี่ยเก็บตังค์เหรอวันนี้ quest อะไรบล็อกความเสียหาย 2,000 ได้ 20 แต้มเหมือนเขาจะ re quest มั้งอะไรเอา quest ง่ายๆมาฟอร์ดเวก้าฟอร์ดเวก้าไปเล่นอาร์เคนิสล้วนหรือว่าไปเล่น yordle 8ก็ได้คิดว่าอาร์เคนิสล้วนน่าจะง่ายกว่าเมื่อไหร่ได้ หยิบคุม item มาหมุนเล่นอีกแล้วเว้ยทุกคนอันนี้ทำอะไรอะดอกเบี้ยสุดเลยเหรอ30 บาท อันนี้เฉลี่ยประมาณ2 turn ป่ะแชมเปี้ยนอีกเท่าบล็อกความเสียหาย 2,000 ได้ไปแล้ว1,100ใหม่ล็อตที่2เอ้ยแต่เขาเล่นอีกเท่าไอ้นี่วะอีกเท่าบาทวะอีกก็เท่าบาทในล็อตอันที่2จริงแวร์อีเดอร์2ล็อตอยากได้น้อง Veigar มาเก็บ stack ผมว่าถ้าเราได้2ลาบาดอนไวแล้วปลดล็อก Veigar ตั้งแต่เวล7มันจะค่อนข้างแซ่บเว้ยเพราะว่า Veigar จะเก็บ stack ในการลาดเลยล็อตตัวแพงๆขอล็อตตัวแพงๆล็อตตัวแพงๆล็อตตัวแพงๆ2 บาทก็ยังโอเค Veigar มันเก็บ stack ค่าได้เพราะจริงผมอยากเล่น yordle 8 Veigar นะ ผมชอบ value ของ yordle 8ไอ yordle เก็บ back อะ value เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่คุ้มกับ yordle ไม่ roll ป่ะก็ได้แค่พวกดุปพวกตังพวกตัว4 บาทเฮ้ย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  อีกล็อตเดียวทุกคนอีกล็อตเดียวอันนี้ผมลงเพื่อปลดโอเลนาได้แล้วก็โอเลนามาใส่ของได้แต่เราจะปลดล็อกโอเลนาไปเพื่ออะไร ตัวแม่งก็ไม่เก่ง สุดยอด comp ซึมแห่งยุคพิวโทเวอร์4 buff พีทพิวโทเวอร์2เนี่ยเก่งแน่ quest ใหม่เขาคืออะไรทำไมยังเป็นบล็อกความเสียหายอยู่เลยอะ หรือนี่คือคนละคนคนเดียวกันนี่ก็คนเล่นบาทแค่ไหนบล็อกความเสียหาย2,000ตอนแรกผมดูเขาไอ้นี่แล้วไม่ใช่เหรอคนเดียวกัน caretaker มีคนเดียว7 8 29นี่ต้องขาย J4 ในหนึ่งการต่อสู้อ่ะเหรออ๋อคือมันแค่ fight เดียวแต่ fight เดียวรางวัลแค่20เนี่ยนะแล้วเขาก็ไม่ผ่านได้แค่มา1,000 กว่า ออกเมนมาลืม เงินได้นะครับดีดเงินปกติเฮียฟอส Veigar ไปแล้วอะ <laughs> ฟอส Veigar ไปแล้วฟอส Veigar ไปแล้ว <laughs> ฟอสก็คือฟอสเข้าใจปะทุกคน ยิง missile โอ้โหอันนี้มัน <laughs> ดอกเบี้ยสุดริมที่ประตู PB เหลือตัวเต็มโอ้โหลืมเปิดไม่ได้เลยนะครับ มาลืมเปิดไม่ได้เลยนะครับลืมเปิดปุ๊บทักปั๊บนะครับ เปิดให้แล้วนะเปิดให้แล้วนะลืมไม่ได้เลยเพราะถ้าลืมก็ไม่คิดที่จะจำอยู่ในสมองอยู่แล้วว่าตัว จริงมากี่โมงนะครับขอโทษเองนะครับว่าผมเป็นคนลืมนะครับ พวกคุณอาจจะไม่ผิดหรอกใช่ปะล่ะมันเป็นผมเองนะครับผมโทษเลยโทษเลยไม่จำอะไรกันเลย อย่าไปโทษคนอื่นสิ โทษตัวเองก่อนใช่ปะ เป็นสตรีมเมอร์เราโทษสังคมไม่ได้นะไม่งั้นสังคมจะแหวงกัดเรานะครับ ล็อตอีกอันเดียวเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีล็อตเลยไอ้สัตว์แล้วถ้ามึงหมุนมาไม่มีล็อตนะเอาดีๆดิ ก็ให้เกมมันเล่นง่ายๆแบบนี้โอเคปะอย่าให้พี่ต้องพูดเยอะ simple simple น้อง ไอดีอย่าให้พี่ต้องฉุน อย่าให้พี่ฉุนเยอะรอบหน้า augment 3มาแล้วนะครับ ผมเห็นบางคลิปพี่ปิงวิ่ง200มันช่วงเวลาไหนนะครับเจอ400ผมไปไม่เป็น ตอนนี้มันกลับมา400ตลอดแล้ว200มันเป็นช่วงสัปดาห์แรกๆลองโทษคนอื่นดูครับพอถ้าโทษตัวเองเมื่อไหร่จะได้โทษคนอื่นเช่นกันอะไร เฮ้ยลิง <laughs> ลิงมันไปแช่แข็งอยู่ข้างหน้าไอ้ตลกว่ะ ผมหาโชจินไม่ก็บูบับนะเงินอีกเหรออันนี้ได้บูบับแล้ว ไม่ใช่เงินเอาเงินมาทำอะไรอีกอะเอาเงินมาอีกผมไม่มี augment หาเหวอะไรแล้วนะ blue buff red buff ดาบล้วนก็ไม่ใช่ปะ ถ้าผมจะเล่นจริงๆดาบล้วนข้อดีคือผมได้ดาบมาเล่นแล้วเอามาหมุน item นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก กูจะถอดชิ้นส่วนไปทำไมดาบล้วนก็ได้ดาบล้วนไปหาของ fighter ไปเลยนะของ fighter พี่เคยเห็นหินเต้นเปล่าเคยเห็นเลย เวลาเล่นวูคงเราเป็นหินแล้วชนะหินมันเต้นใส่เราเชื่อหรือว่า เวล7ไปเลย <laughs> ใช่ป่ะผมได้ Veigar เลยป่ะใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะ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 เราได้ Veigar เลยใช่ป่ะเราเก็บ stack เลยคนดูนี่เราเก็บ stack เลย <laughs> เราเก็บ stack เลยเฮียจะไปรอทำไมอ่ะ เราจะไปรอทำไมอ่ะทุกคน เราเก็บ stack เข้มๆตรงนี้ไปเลยอ่ะ พวกพิวโทเวอร์หัวดออะไรนี่ไม่เล่นละ เคนิส4ไปแผนการมันต้องอย่างนี้น้องมันต้อง genius อย่างนี้ เฮ้ยแล้วผมได้ ของ fighter ดีๆมาหมดแล้วเราเก็บ stack ตรงนี้ไปเลยเนี่ยเราก็ฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้แหละมี passive นะครับได้รับพลังไม่ใช่เด็ ไอ้นี่เนี่ยพลังเวทถาวรครับตรงวงเล็บถ้าเราสังหารได้ในขณะที่บอร์ดคนอื่นเขา weak อยู่เนี่ยเราขึ้น7มาเลยเราชีตมาเลย ปิ้ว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  ได้ passive มา 3% ครับ genius 3% ครับตรงนี้เข้มๆเก็บ stack มันๆ เข้มๆนะครับทุกคนที่เหลือหาของแทงเนาะได้ fighter แล้วได้ Veigar แล้วแล้วบอร์ด Arcanist fighter ผมไปให้ใครอ่ะอ๋อผมต้องไปนั่งปลดไซรัสเหรอ <laughs> ไม่แต่ ผมยังไม่ได้ปลดไอ้นั่นเลยยังไม่ได้ขาย J4 เลยไปเล่น Juggernaut แปะชัยวนาก็ได้ครับ กระทะเราเอาไหมเนี่ย ผมคิดว่าไม่นะแบบเล่นเป็น Arcanist 4หรือ 6 ก็ได้แล้วไปลงชัยวนาคู่กับชื่ออะไรนะชัยวนาไปคู่กับสเวนแล้วก็ให้ชัยวนาเป็น fighter ตรงนี้ก็ได้งั้นแทงก็ แปะเนโกะไปก่อนเนาะไอ้นี่คู่กับใครนะไอ้นี่ไม่มีคู่ไอ้นี่เอาออกได้
The hero like
yordle 4ร้านค้าแรกจะเป็น yordle เซตนี้ได้สักลุงยังครับ5 5 5 5 5อ๋อพิมพ์5มาแค่2ตัวโอเคยังไม่ได้เลยครับ5 5 5 5 ไม่ได้เลยครับ ฝนตกขอเก็บ stack นะครับ ขอเก็บ stack หน่อยครับ ขอเก็บ stack หน่อยครับ4% ได้มาเปอร์เซ็นต์เดียวโดนลาดหมดเวล6มีเซราฟีน2ตัวคือเชี่ยแหละสัสก็คือรอเล่นซิงเซราฟีนสินะน่าจะได้ซิงละ What the fuck เวล6เซราฟีน2ตัว
Nice suit,
ยังไม่ได้มีแต่โดนใช่ครับต้อง55ด้วยนะเอ็นต้อง55ด้วยเติม55ด้วยให้ดูน่ารักให้ดูแบบไม่ aggressive ฮ่าฮ่า วิ quest อะไรแล้วเนี่ยซื้อ XP ละคือเขาไม่ได้สนอันนี้ป่ะเพราะว่าเขาจะเล่น reroll พิกเซลแต่เขาขึ้น7มาแล้วนี่หว่าอ๋อเขาสนดิเขาขึ้นเขาทำ quest แล้วนี่ไง68 XP แล้วเขาจะรอดยังไงวะแล้วเขาต้องมานั่ง reroll bar ด้วยนะเล่นบล็อกทีเดียวมันง่ายกว่าหรอวะ เช็คชื่อครับกินชาเย็นไหมไม่เป็นไรครับคล้ายๆเติมอีครับ <laughs> เห็นล่าสุดโดนแก๊งโจรสลัดไป55อุ้ยน่ารักจังเลยพิมพ์55ด้วย stack เท่าไหร่แล้วครับ 7% ครับทุกคน 7% น้ำตาสองอันกันเลยผมเหลืออะไรซันไฟปะซันไฟ หรือว่าเดี๋ยวนะ4ผมมีไอ้นี่5 6ก็ยัง8ไม่ได้อยู่ดีแต่ผมอยากรอบนี้มันรวยว่ะ
Timo, are these mushrooms your rations or your ammo? I'm a fun guy. <laughs> Yes. Just a pick.
เจอสเวนเลยนะผม4ใช่ไหมไอ้นี่5 6ได้แค่6เพราะว่ายังไม่ได้ปลดรอบหน้าปลดเคนเนนเป็น7ฟิตอะ ฟิตผมต้องจริงๆผมต้องลง yordle เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อปลดล็อกฟิสมาก่อนคือผมไปอาร์คินิส6ก็ได้หรือ yordle 8ก็ได้โอเค stack หน่อยจ้า ยิ่งถ้า Veigar 2ดาวไวนี่สบายๆเคนเนนมาเพิ่มโอ้ ผมว่า Veigar 2ดาวตรงนี้ so strong นะ แล้วผมไป yordle 8ได้ปะ4 5 6ทีโม7โอ้ยจะต้องรอรอบหน้านี่วะต้องรอรอบหน้าครับรอบหน้าจะได้ yordle 8รอบหน้าจะปลดล็อกฟิสพร้อมโคบุโกะแล้วฟิสก็ถือของวาย Veigar ผมรีบเก็บ stack ตรงนี้ตอนนี้ 10% แล้วครับลูกละเท่าไหร่ตอนนี้ลูกละ323เอ้ยเวลอะไรมีอันนี้แล้วเนี่ยเพื่อนแต่โดนฝนดาวตก ปับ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  เวล8เขาไปรอเล่นเวล9นะ
Come to save me! Oh, Veigar, you're cute when you're angry. Fishy, fishy, fishy.
เนี่ยพิชิพิชิพิชิ อันนี้ถึกสุดคือใครเนี่ยลัมเบิลเหรอ ไม่ผมให้โคบุโกะเลย อ่ะ Veigar 2ดาวแบกดิ10 stack 14% yordle 8ข้อดีของเราคือจะได้ตีเร็วกับเลือดใช่ไหม แล้วก็ไอ้ได้ yordle Grab Bag มา yordle Grab Bag มันมี ผมต้องไปลุ้นแบบได้ dupe ได้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไปทำโคบุโกะ3อะ เพื่อเอามายื้อเล่นกับบอร์ด Veigar ไปหวังลุ้นโคบุโกะกับเคนเนน3จาก yordle Grab Bag มาวะ Yordle Standard วะสเวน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 หรือออน ตอนนี้เราไม่มีรูให้ลงอะไรเพิ่มอะเนาะเพราะว่าลง yordle ล้วนไปเลย รูลงเพิ่มคือเลเวลถัดไปด้วยซ้ำสเวนไม่ได้ผมมาใช้วัตอาชนาไปแล้ว ไม่ควรหยิบออนหรอ แต่ออนไม่มีรูให้ลงเลย วันนี้สั่งเมนูได้ไหมได้ครับ เน็ตมือถือผม ping 300 พอใช้ Wi-Fi ping 400 <laughs> yordle Grab Bag ปึ้มได้ตังค์50 บาท รวยจังวะ ตอนนี้เราสลับใครได้บ้างเนี่ย เอาทีโมลงแทนทิทนาก็ได้ ทีโมต้องเล่นทีโมปะเพราะว่าเลเวล 9 เราจะมีซิก ซึ่งซิกคู่กับทีโม แล้วเอาซิกแทนเคนเนนหรือว่าแทนไอ้นี้ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยซันไฟมาแล้วซันไฟมาแล้ว
Are you and Pix playing out here?
ไป Veigar stack 17%ครับฝนตกปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วโอ้ยเอ็กโคมันโดนฝนตกโดนฝนตกหล่นทับตายอ่ะ โอ้ตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ยเล่นอยู่คนเดียว damage 8,000ขอ dupe หน่อยดิเชี่ยแม่งให้แต่ตังค์ไอ้สัส ผมได้ตังค์6 บาทเรื่อยๆเลยอ่ะขอ dupe หน่อยดิ dupe หรือไม่ก็ตัวละครโคปุโกะก็ได้ ตังค์มาทำอะไรขึ้นเวลหรอ yordle 10ต้องใช้ตาป่ะหรือไม่ต้องไม่ต้องใช้ตราครับใช้ augment ครับต้องมี augment ถึงจะ10ได้ อ้าว ขออนุญาตขุดหลุมฝังCaretaker อีกเท่านะครับ บาทรีโลอย่างนั้นหรือ ฝนดาวตก ฝนดาวตก แค่นึงตายหมดนะ เรียบร้อยขุดหลุมฝังไปเลย stack 23%แล้วอะแค่ตัวมันเก่งจัดเลยวะ
Need to teach you a
เดี๋ยวเรา grab bag ตัวละครหน่อยขอร้อง ได้ดาบเหรอเอาจริงดาบก็ใส่อันนี้ได้นะสเตอร์แลกผมต้องการตัวอะไรนะอ๋อเดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเราจะได้ เราขึ้น9เราจะได้ไอ้นี่ใช่ไหมจะได้ ขึ้น9ไปก่อนแล้วกัน ผมอยากเอาอันนี้มาเล่น ชื่ออะไรนะซิกเอาซิกมาเล่นแล้วหาของให้ซิก ซิกคือซิกต้องมีกุนซูอะ มีล็อตอะหมุนธนูให้หน่อยอันนึง ไม่ได้ธนูด้วยก็เก็บล็อตไว้ก่อน แทงใส่อันนี้ โอเค มีฟิสยังไม่ส่งมีนี้มาเพิ่ม
โดเนเชีย
ขอเมนูเซนแบกแซบๆหน่อยครับเชฟ
แป๊บนึงนะใครขอเมนูอะไรมาถ้าลงอันนี้มัน Arcanist มันเกินอะหรือว่าอย่างนี้เหรอเอ้ยไม่มันต้อง yordle 8อะ อะไรมึงอะน้องเอ้าแล้วซิกอยู่ไหนอะ เอ้าที่กูแปะล็อตไปที่ลูลูนี่วะ <laughs> ผมลงซิกแทนลูลูได้เออซิกแทนลูลูอะเดี๋ยวอ่าน donate ให้นะครับสักครู่นะ กำลังหลอนอยู่ครู่นะครับ ปิ้ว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 ฝนดาวตก ฝนดาวตก ปิ้ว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 เชียร์ Yordle Standard <laughs> เชียร์ผมทางใหม่ดิทุกคน Yordle Standard คุณธีระเดชขอเมนูเซนนาแบกแซ่บๆอ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวนะ ซิกอยู่นี่ใช่ไหมอันนี้อย่างนี้ เอาลูลูออกขายไปเลยเนาะ แล้วซิกก็ยังทำอะไรไม่ได้
Did you
ซิกต้องรอกุนซูอะ ผมโลฟิส2ดิ
Nope.
อ้าวฟิส2โอเคฟิส2ละแล้วรอ item ซิกกุนซูแล้วก็อะไรก็ได้ปิ้ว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  ไอ้นี่มันเฉาสามมันดีสู้ไม่ได้โอ้เจ็บขนาดนี้แล้วเป็นฝนกดครับ <laughs> ผมว่า top four สบายนะเนี่ยบอร์ดเนี้ยอาจจะ1ไม่ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะ top four ได้ <laughs> ผมได้ Veigar มาจาก yordle แกแบ็ก <laughs> โอเคถ้างั้นผมรู้วิธีที่1ละถ้าผมได้ Veigar มาจาก yordle แกแบ็กอย่างนั้นแล้วก็นะ <laughs> ไอ้ไอ้ที่นี่ไม่2ดาวสักทีวะ มึง2ดาวดิไอสัตว์ เออแม่งกว่าจะ2ดาวเกมรู้มือ <laughs> yordle แกแบ็กมันมีโอกาสได้ตัวละคร4บาทด้วยนะครับ4บาทของ yordle อ่ะซึ่ง4บาทก็มีอยู่แค่2ตัวก็คือฟิสกับไอ Veigar นั่นแหละ เนี่ยเราก็รู้วิธี win con ที่1แล้วปะ ก็แค่เก็บ Veigar ไปเรื่อยๆ scaling โอ้ย บอร์ดนี้เก่งผมว่าต้องโคโบโกะ3อ่ะมันมี dupe ไหมในถุงมีแต่ dupe เล็กครับ dupe สีฟ้าไม่มี dupe สีทอง มี dupe ทองก็โกงเดี๋ยวเฮ้ย ไหน item ฟิสอะ ไอ item ซิกอะนี่เนาะเจาะเวทปะเจาะเวทเจาะเวท ซิกมันเหมือนไอ้นี่เลยนะมันเหมือน TF ใน Set 15เลยนะครับตีแล้วลูกบอลเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งซ้ายเด้งขวาลูกระเบิดอะโอ้ย item กูเยอะมาก มี item tank ฮัลโหล ได้เคนเนนมาเพิ่มขึ้น10เติมอะไรวะคิดเลยไม่ออกเติมออนงั้นเลย long shot มีใครแพงๆไหมไม่มีแล้วมีใครสักรวยอะผมอยากขึ้นเวล10อะ yordle Longshot Arcanist Defender Juggernaut Defender นี่คือใคร อ๋อไอ้สองนี้คู่กันเอง ส่วน Juggernaut ก็คือ ชื่ออะไรนะสเวนกับป๊อปปี้ไอ้นี่ Arcanist 8ไอ้ Arcanist 6เหรอ Arcanist 6แอนนี่ไม่2ดาวเลย แต่เขามีไซรัสแล้วเด็ผมน่าจะสู้ไม่ได้ปะเหี้ยฟิตล้วงหลังเละเทะหมดเลยวะ อ๋อฟิตมาเก่งในบอร์ดนี้เหรอ <laughs> เหี้ยฟิตทำหน้าที่ดีเหมือนกันนะคนดูมาเก่งในบอร์ดนี้เหรอ ป้า6ตัวคือเหี้ยอะไรวะนะ ได้เคนเนนมาเพิ่มได้กุนซูแล้วครับ อยากขึ้นเวลอ่ะเดี๋ยวนะเคนเนนกำลังจะ3ใช่ไหมโอเคขึ้นเวลได้ละ ผมจะได้โลอย่างสบายใจ เดี๋ยวผมจะได้โลอย่างสบายใจเราต้องการแค่แท้ง3ครับมาเจอเซราฟีนซิงเซราฟีนซิงเก็ต ปาระเบิดใส่คุณ เยฟิตวิ่งตามซิงอ่ะ <laughs> สู้ไม่ได้นะน้อง <laughs> Veigar เท่าไหร่แล้วคนดู 39% ครับโอ้โห Veigar เก็บ stack มา 39% เข้มๆตรงนี้เจ้มจนเลยครับทุกคนเจ้มจนเวโรแก็บแบ็ค ให้ตังมาเพิ่มนะเหลือซิก2ผมเหลือไอ้พวกนี้2ดาวใช่ไหม ซิกเหลืออะไรอ่ะก็ จูกันเลตอ่ะตีนี้ทิ้งดิ ตีทิ้งอีก อันนี้ item จากมังกรให้ไอ้นี่ก็ได้นะ ให้ ลาบาดอนก็ได้ครับ เช็คเอ้ยผมว่ากุนซู2อันได้วะ ลาบาดอนไปให้ฟีโดซิกได้ ระหว่างออนกับฟีโดเอาจริงผมชอบออนมากกว่านะแต่ตอนนี้ฟีโดมัน2เชี่ยใครมันใส่ละ2ดาววะนะ ฟิสอีกตัว อ่ะ ต้องทำ4 บาท 3อ่ะเพราะว่าไม่มีใครเล่นฟิตกับ Veigar อยู่แล้วมีโดแก็บแบ็กขอของเข้มๆ ซาเฮนตีกับฟิตอยู่ซาเฮนตีกับฟิตอยู่ ซาเฮนตีกับฟิตอยู่ แล้วโดนซิกโดนซิกโดนซิกปาระเบิดตูม <laughs> มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่ตัวแต่ฮีโร่ตายไปแล้ว ไอ้เชี่ยมันเกิดใหม่แกเหรอโน คอล็อก โอ้ยมันจะเกิดใหม่หลายๆรอบไอ้ช่าโอ้โห damage ซิก2กุนซูคุณดู damage ซิก2กุนซูดิ <laughs> damage ซิก2กุนซู 12,000อ่ะโคตรแรงโคตรอันตรายอ่ะ ได้เคนเนน ขายตัวละครไม่ได้ขายโคบุโกะแล้วกัน กูเสือกได้โคบุโกะไอ้สัสเคนเนน3เพื่อไอ้นั่นดิ เคนเนน3เพื่อ เป็นแท้งของเราบอร์ดนี้ยากสุดแล้วมั้งบอร์ดอาร์เคนิสไซรัสเนี่ย เกิดใหม่บ่อยเกินมันเกิดใหม่2รอบเมื่อกี้ อันนี้อาร์เคนิสไซรัสแอนนี่นะ บอร์ดที่ผมเคยเล่นอะ มียันเมลอะ สู้ไม่ได้เลยวะ4 บาท 3คือคำตอบครับทุกคนบอร์ดนี้มันแพงเกินสุดยอดบอร์ดตัวละคร5บาทเดี๋ยวทำปกกันทำปกกันสุดยอดบอร์ดตัวละคร5บาท โอ้โหรูปเล็กเพิ่งจะมา รูปเล็กฉันเพิ่งจะมา
The tide turns.
ไม่ใกล้เลยวะเอา Veigar แล้วกันเนาะ นอน Veigar ไม่เคยขึ้นปก ผมเหลืออีก2 turn ปะ turn นี้แล้วก็ turn หน้าโอ้แอนนี่นี่แม่ง item โคตรดีเลยวะโอ้ยไซรัส Final Spark ใส่ซิกูทีเดียวจะตาย <laughs> หยุดอยู่นี้เราโดนเผาทั้งบอร์ด โอ้โห ตัวหลังไม่ได้เล่นอะโดนไซรัส final ยัดหายหมดอะ อ่ะน่าจะต้อง all in ทำ Veigar ปะ Veigar 3ชนะได้จริงเหรอวะเอาอะไรไปชนะครับละลาย <laughs> ยี่โดนไซรัส ไซรัส6อาคินิตอะยี่โดน final ยิงปิ้วปิ้วแบบตายหายไปเลย ดูเอาตังค์มากันเฮ้ยให้ Veigar มาดิหรือฟิตก็ได้ ไอ้เชี่ยมึงให้ดุ๊บมาทำไมกัน <laughs> ให้ดุ๊บมาเอาตังค์อีกอะ โอ้โห นี่มันเจอยากจริงว่ะน้อง หรือว่าต้องยืนตรงกลางเหรอ ยืนกลางมันก็โดน Cataclysm ไปดิ Veigar ยืนริมก็โดน Final Spark นี่ตัวแม่งอย่างเก่งเลย ไอ้นี่ไม่โดนคาตาเว้ย ปึ๊บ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 เราจบที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ Veigar 46% ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าตายหาทั้งบอร์ดละ เหลือฟิตตัวเดียว GG ครับ GG ครับ โอเคในที่สุดผมก็ได้เล่นบอร์ดนี้สักที เล่นได้จริงนะครับYordle Standard อันนี้ confirm ผมว่าสิ่งที่ทำให้ Yordle Standard น่ากลัวนะครับ คือคุม item ชิ้นแรกใช่ไหม แล้วพอเรามี2ลาบาดอนอะรีบขึ้นเลเวล7ไปเลยเว้ยแบบขึ้นเลเวล7โดยที่คุณไม่ต้องสนใจอะไรเลยรีบไปรับ Veigar แล้วเอา Veigar มาเล่นเพื่อให้ Veigar เก็บ stack ช่วงต้นเกม แล้วมันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆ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 ใช่ๆถ้ามีคุม item ผมแนะนำให้เล่น Veigar มากๆ เพราะว่า Veigar มันปลดล็อกยากมันต้องใช้2ลาบาดอน Deathcap แล้วพอเราได้2ลาบาดอนปุ๊บแต่ถ้าคำนวณเงินแล้วสามารถขึ้น7ขึ้น7เหลือสักขั้นต่ำเหลือสัก20ก็ได้20 30อ่ะอย่างเมื่อกี้ผมเหลือ30บาทอ่ะแล้วสบายเลยอ่ะหลังจากได้ Veigar มาคือสบาย อันนี้มันบอร์ดแบบสุดริมทิมประตูแล้วว่ามันสู้ไม่ได้แล้วอะมีไซรัส2มีเมล2มีแอนนี่2ใครจะสู้ บอร์ดนี้ผมก็เคยเล่นให้ดูแล้วนะ ไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้ว บอร์ดแม่งโหด Yordle Standard พวกคุณจะเล่น yordle Reroll เพื่ออะไรนะ อันนี้ผมพูดไว้เลยนะครับว่าค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะเล่น yordle Reroll ช่วงต้นเกมใช่ไหมเพื่อให้ shop ขวามือเอาขออภัยเพื่อให้ shop ซ้ายมือสุดอะการันตี Veigar การันตีซิก จริง ๆ มันวิธีเล่นแบบนั้นก็เล่นได้นะ ก็คือไปทำฟิส3หรือว่า Veigar 3อ่ะก็คือคุณจะต้องเล่น yordle 3ดาวทุกตัว คือคุณต้องมี 3 ดาวทุกตัว ไล่ตั้งแต่ลูลู ชื่ออะไรนะลูลูลัมเบิลป๊อปปี้ทีโม โคบุโก เคนเนน แล้วก็ทิทนาอีกตัวหนึ่งคือถ้าคุณมี 3 ดาวทุกตัวแล้วอะแล้วถ้าคุณลง yordle 8 หรือว่า yordle 6ก็ตามอะ shop ซ้ายมือสุดคุณจะเป็น yordle เสมอ มันก็จะกลายเป็น Veigar เสมอเป็นฟิสเสมออะไรเงี้ยแต่คือคุณต้อง 3 ดาวทุกตัวไงใครจะเล่นก็เล่นครับ ใครจะเล่นก็เล่นไม่ใช่กู อยากเล่นแบบนั้นก็ได้ครับ ก็ไม่ห้ามกันนะครับ เต็มที่ครับ แต่อนากามะขออนุญาต Yordle Standard นะครับ Yordle Standard รุ่นโลจนเปื่อย
絶対。